สวัสดีครับผมเอก DPR นะฮะเข้ามาใหม่อีก1คันนะครับคันนี้ Lexus ย้ำนะฮะ Lexus RX 300 นะครับ 3.0 VVTi นะฮะตัวนี้เป็นตัว SUV แท้ๆเลยนะครับใครที่ชื่นชอบนะฮะในเรื่องของนะฮะความเร็วความแรงรูปลักษณ์แล้วระบบเครื่องยนต์และช่วงล่างที่สุดยอดดีเยี่ยมหนุ่มเสกขอแนะนำเลยนะฮะคันนี้ปี 2004 นะฮะ Lexus แท้นะฮะไม่ใช่ Harrier นะฮะย้ำเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นวันนี้นะฮะจัดหนักจัดเต็มนะครับให้กับลูกค้าเลยนี่คือโฉมหน้าของเขานะฮะ สวยๆเลยนะฮะกับกระจังหน้าตัว L ก็คือ Lexus นะครับผมสวยๆเลยสีมาแบบนี้เดิมๆเลยนะฮะออปชั่นเนี่ยจัดหนักจัดเต็มนะบอกไว้ก่อนเดี๋ยวมีออปชั่นอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันรถออกเป็นสีเทาเดิมจากห้างนะครับผมสีไม่ต้องไปทำครับอาจจะมีริ้วรอยบ้างแต่ถือว่านะครับเอาไปใช้แบบยาวๆมาพร้อมกับล้อแม็กล้ออลอยขอบ18ล้อแท้ล้อเดิมๆนะครับผมนี่ฮะ หลังคานะครับซันรูฟนะครับของเดิมติดรถมาเลยใช้งานได้ปกตินะครับสำหรับคันนี้นี่ครับสวยๆเลยนะฮะ ขอบคิ้วนะครับขอบคิ้วยางโครเมียมนะฮะแน่นหนาสวยๆนะครับผมไม่มีถลอกนะฮะ นี่ฮะมาดูไฟท้ายของเขานะครับ ตัวนี้นะครับถือว่าไม่ใช่ตัวเก่านะครับเป็นเจนหลังแล้วนะครับผมไฟท้ายสวยๆเลยนะครับ พร้อมกับโลโก้ตัว L Lexus RX 300 ของแท้ของจริงครับผม นะครับกล้องหลังเซ็นเซอร์รอบคันเลยนะครับไปอย่างไวๆเลยนะฮะเพราะว่าคันนี้นะครับออปชั่นนะครับเยอะมากๆนะครับพูดแล้วไม่จบแน่นอนนะฮะ นี่ครับผมโอ้โหพอเปิดมาปั๊บภายในนะครับต้องบอกเลยว่าอลังการงานสร้างนะครับนี่ฮะขออนุญาตโชว์นิดนึง นี่ครับผมอันนี้ก็สามารถใส่ของตรงนี้ได้นะครับสามารถที่จะพับนะครับยื่นเข้าออกได้ปกติเลยเบาะหนัง2ตอน2แถวนะครับผม นี่ฮะเพดานสวยๆนะฮะกำมะหยี่เดิมๆเลยนะครับคันนี้ดูครับสวยสะอาดมากๆนะครับดูพรมครับโอ้โหพรมจากศูนย์ไม่มีเปื้อนเลยนะครับบอกไว้ก่อนรถเพิ่งเข้ามานะแค่ล้างสีครับ ดูดฝุ่นแบบไวๆต้องการให้ทุกท่านนะครับได้ดูรถคันนี้ก่อนนะครับผม นะครับแต่กล้องมานี้แป๊บหนึ่งนะครับ กดให้ดู นี่ครับใส่ของได้ครับโอ้โหสะอาดมากๆเลยนี่ฮะ ปุ่มกดแน่นๆเลยนะครับนี่ครับ นะครับใส่ของได้ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อขออนุญาตปิดฝาท้ายนะครับปุ่มกดง่ายๆระบบแบบ automatic นะครับเพราะฉะนั้นใครที่นะครับสนใจนะครับในเรื่องของเทคโนโลยีอากาศยานนะครับ นี่ฮะ Lexus นะครับ เป็นโลโก้นะครับยี่ห้อนะครับ ก็คือเครื่องบินเขาก็มียี่ห้อ Lexus เหมือนกันนะครับมานะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับเปิดชมนี่เลยนี่ครับ โอ้โหนะครับนี่ฮะสวยๆนะครับเดิมๆใสๆเลยนะฮะเบาะหนังแท้ๆเลยนะฮะคันนี้ดูครับ ภายในแบบเบาะ VIP เลยนะครับแล้วก็แอร์นะครับหน้าหลังนะครับมาพร้อมกับผ้ายาง Lexus นะครับผมนี่ฮะ แผงประตูนะครับสวยกิ๊บนะครับลายมงลายไม้นะครับผมมา นี่ฮะ โอ้โหแผงประตูนะครับอย่างกระป้ายแดงเลยนะครับผมหน้าซ้ายนะครับ เบาะไฟฟ้านะครับคู่หน้านะครับผมแล้วก็ลายไม้รอบคันนะครับคันนี้นะครับถุงลมนิรภัยเนี่ย9ใบนะครับพวงมาลัยนะครับสามารถที่จะนะครับยื่นเข้ายื่นออกปรับสูงต่ำได้มัลติฟังก์ชันนะครับคันนี้กล้องนะครับหน้าหลังเลยนะครับโอ้โหดูครับนี่ฮะพยายามซูมให้เห็นกันแบบชัดๆเลยปะเดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นกันต่อเลยนะครับผม มา เดี๋ยวเรามาฟังราคากันนะครับคันนี้ต้องฟังให้จบคลิปนะครับนี่ฮะหลังขวานะครับลายมงลายไม้สวยๆนะครับ เบาะเดิมๆเลยนะครับนี่ฮะโอ้โหรถสะอาดมากๆนะฮะคันนี้นะครับผมใครสนใจนะฮะคันนี้นะครับต้องจัดแล้วครับ ยินดีรับแลกรับเทิร์นรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะครับผมมา เดี๋ยวมาดูฝั่งทางด้านคนขับนะครับนี่ฮะ โอ้โหนะครับเบาะไฟฟ้านะครับคู่หน้าเลยนะครับพวงมาลัยปรับสูงต่ำได้นะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับนี่ฮะ โอ้โหสีสวยเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันนะครับ นี่ ชึบ คันนี้นะฮะเครื่องยนต์นะครับ V6 24 วาล์วนะครับ 3.0 นะครับ VVTi นะครับผมนี่ฮะสวยๆเดิมๆเลยนะฮะ เครื่องของ Lexus เลยนะครับผมแผ่นกันความร้อนเดิมๆนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาฟังราคากันนะครับ คันนี้นะครับปี 2004 นะฮะ Lexus RX 300 นะครับเราเปิดราคาแค่ 267,000 บาทนะครับขออนุญาตขายสดแล้วก็รับแลกรับเทิร์นรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยใครสนใจนะฮะ 081-519-8985 สายด่วนพี่พรรณนะครับฝากไลน์แอดด้วยนะฮะ @DPR1999 พิกัดของร้านนะฮะถนนรามคำแหงซอยรามคำแหง164 เขตมีนบุรีกรุงเทพมหานครมาได้เลยนะครับผมรออยู่นะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมคลิปลาไปก่อนสวัสดีครับ